สวัสดีตอนเช้าค่ะ พี่ๆทุกคน เออมัน
ตัวหยุ่งแมงมุมตัวไหน
<laughs> เฮ็ดหยังป๋าสวัสดีค่ะป๋าสวัสดี้ค่ะ
โอ ปลาหยุ่งแมงมุมออก
นี่ก็บ้านสวนเฮานะคะเนาะบ้านเรือนไทยหลังน้อยๆนี่แหละค่ะบ้านสวนเฮา สีแดดๆแล้วค่ะพี่น้อง
แดดพออุ่นๆบ่ สวัสดีครับพี่น้องครับเอา
แดด
เอา
แดดดีแล้ว
มาพอพี่พอน้องมื้อนี้ตรงกับวันที่สิบเก้านะครับพฤศจิกายนนะครับถือว่า
แม่นค่ะ
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องเนาะ
ถูกต้องค่ะ
นะครับมาพอพี่พอน้องมื้อนี้กับบรรยากาศ สวยๆเนี่ยสีอุ่นๆแล้วเขาแล้วน้ำไป
สวยแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
เออ เออเขาน้ำซ้ำปลาแล้วไปได้กินของไปไหมมูเจ้าเออของไม่ปลามันเป็นว่าติ
ส่วนใหญ่ก็สิ ส่วนใหญ่เพิ่นสิเกี่ยวหมดแล้วล่ะค่ะ
เออเอานะครับพี่น้องนะครับใกล้โรงงานน้ำตาลสิบเปิดแล้วนะครับเด้อนะครับพี่น้องไอ้พี่นะครับ พ่อแม่ทั้งหลายเออ
อืม
นะครับมีรถใส่ไปมูเจ้า เออขันบ่มีรถใส่นะครับสนจิตสนใจกับกิ้งกลางหาโกตุกได้เด้อนะครับมีรถใส่ลงแก่อ้อยแก่
เออ
น้ำตาลไปสิเด้อเออ
บ้านเฮาก็มีหลายคันอยู่ค่ะพี่น้อง
นะครับ เมื่อนี้แม่อัปเดตให้พี่ให้น้องได้เห็นนะครับน้ำกันนะครับไก่ยั่งหลงเหลืออยู่นะครับหลายขั้นอยู่มีให้พี่ให้น้องนะครับผู้ไปหามาแวนะครับ
อืม
ได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับบ่ซื้อบ่หามา โบมาจานะครับมาล่องขับมาทดลองเครื่องเครื่องเป็นใดคันซี่เป็นใดนะครับหัวเกียงเป็นใดมาเมืองน้ำกันครับพี่น้องนะครับบางที่บางเทียไอพีหลักโทรมานะครับเอาขั้นนั้นขั้นนี้ให้ข่อยเบิ้งแน่ท้ายรูปให้ข่อยเบิ้งแน่ท้ายรูปส่งไปให้บ่จบครับพี่น้องพี่น้องต้องมาลองเบิ้ง
อืม มาเบิ่ง
มันห่วงเอียงคุยมาลองเบิ้งนะครับมาสัมผัสด้วยตัวของพี่ของน้องเองนะครับสิบปากบอกว่าเท่าหนึ่งตาเห็นครับพี่น้องเอานะครับมาพอพี่พอน้องนะเบิ้งน้ำกันนะครับพี่น้องมือนี้
มาเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ อย่างคันนี้ก็
นะครับขั้นกับพระท่านทำความสะอาดโอ้โหนะครับโปรตุกกับพระท่านแล้วเขาเด้ เอาตัวนี้เป็นตัวสั่งลุยปีสามแปดนะครับเป็นตัวสั่งลุยปีสามแปดนะครับเป็นตัว
อืม
เอฟ เอ็ม ตัวแท้นะครับพี่น้องโปรตุกเปิดอยู่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับเป็นตัวสั่งลุยเอกสารพร้อมโอนนะครับเบื้องไทยเป็น F นะครับเป็น F แล้วนะครับเป็น F แล้วนะครับพี่น้องเอา หัวนี่นะครับเอามาน้ำกันเจ๊เร็ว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 
อืมสิเร็วไปไสเจ้าสิฟ้าวไปไส
เอากันเร็วมามันสิเงามันเงาพอเงาหรอมันอับ
มันบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องเฮาเฮาว่างหมดมื้อค่ะพี่น้องมื้อนี้
เออ เอา บ่แม่นเวลาโพดมันโพดลงไปน่ะมันอันนั้น
โอ้ย
ตัวนี้เป็นปีสามหกร้อยสิบห้าปีสามหกโค้ด M แล้วนะครับครบโค้ด M แล้วนะครับตัวนี้เปิดอยู่สองแสนสองหมื่นห้าพันบาท
มันแดด
นะครับเอาโอเคเจ๊สองแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องเอายาวมาพี่
แดด
นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้โอ้ยตากล้องไปก็จืดจืด
โอ้ยคันคันสลับไปสลับมามันวินตั่วพี่น้อง
เออ อ้าวตัวนี้นะครับเป็นตัวร้อยยี่สิบแรงนะครับตัวนี้เป็นตัวปีสี่ศูนย์นะครับปีสี่ศูนย์นะครับร้อยยี่สิบ
เฮาก็ต้องค่อยไปค่อยเบิ่งนะคะ อืม บ่ต้องฟ้าวขนาดนั้น
เป็นตัวหาเม็ดนะครับพี่น้องเป็นตัวหาเม็ด
เฮาก็เบิ่งใจเย็นๆตั่วเนาะมันหางบ่เห็นหุ่ง
นะครับปีสี่ศูนย์เป็นตัวหาเม็ดนะครับตัวนี้เปิดอยู่สามแสนสองหมื่นบาทนะครับเด้อ นะครับ เอฟหลังแล้วนะครับเอฟหลังแล้วเอกสารพร้อมโอนภาษีหกเจ็ดนะครับภาษีหกเจ็ดนะครับพี่น้องนะครับ
เว้าไปคุยไปเล่นไปตั่วค่ะสิฟ้าวไปหยัง
ตัวนี้เปิดอยู่สามแสนสองหมื่นบาท สามแสนสองหมื่นบาทเท่านั้นไอ้
สามสิบสองต่อรองได้อีกเด้อค่ะ
ครับสามสิบสองอ่ะ เงาวะพี่
นี่ควายเพิ่นมาเนาะ
เบิ้งดวงได้เถอะขันอยากเบิ้งคักๆกับมาขับเบิ้งมาลองเบิ้งเอา
<chuckles> อาเจียเพิ่นอยากเบิ่งอะนะ
เออ เออก็อยากขึ้นละโอเลี้ยงอยาก
อือ
นะครับตัวนี้ก็เป็นปีสามหกด้วยกันรถ เอฟ แล้วนะครับ เอฟ หลังนะครับ เอฟ หลังนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับ ตัวนี้เปิดอยู่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เอฟ หลังแล้วนะครับ เอฟ หลังแล้วสวยๆนะครับ เอฟ หลังแล้วนะครับตัวหนึ่งร้อยสิบห้า เอฟ หลังแล้วนะครับคัสซีช่วงล่างหนาๆนะครับ อ่ะหมอนี่นะครับหมอนี่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบตัวห้าเมตรหนึ่งร้อยยี่สิบตัวห้าเมตรตัวยาวพิเศษนะครับ เปิดอยู่ สองแสนเอ้ย
สาม
สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ
<chuckles> สามขึ้นแล้วค่ะคันนี้เด้อ
นะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับนะเป็นตัวฟ้าขาวหน่อยเป็นที่ศูนย์
พร้อมใช้ค่ะพร้อมใช้พร้อมโอนนะคะ อืมคัสซีงามค่ะพี่
นะครับ
คัสซีงามตลอดเส้นนะคะ
สีงามนะครับเอฟหลังเอฟหลังเอฟหลังยางใหม่ ทั้งหกเส้นนะครับยางใหม่ทั้งหกเส้น
ยัง อืม
นะครับเอา เดี๋ยวค่อยมอดคันนี้กัน
เอาไป
เอาเอาแล้วกัน คันนี้นะครับ
<chuckles> คันนี้ก็ติดจองค่ะพี่น้อง
คันนี้ก็ติดจองเพิ่นว่าสิมาหับมือนี้ล่ะคันเพิ่นมาตัวข่อย
เออ <chuckles>
ตัวข่อยหลายมือแล้ว
อย่าอย่าตั๋วกันถอค่ะ ท่าโดนแล้ว <chuckles> ตั๋วกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อมารับนะมื้อนี้เพิ่นสิมารับคันนี้ค่ะพี่น้องทาง อำเภอหยังล่ะ
นะครับขายให้พี่ให้น้องชาวอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นคันนี้นะครับ
พี่น้อง เออพี่น้องทางอำเภอหยัง อืมอืม
เพิ่นว่าสิมาเอามือนี้ล่ะเพิ่นว่าเออ
จ้าก็รออยู่ถ่าอยู่เด้อค่ะ
เออกระถ่ายอยู่เด้อนะครับคุณพ่อทางอำเภอกระนวนนะครับ
<chuckles>
ผมถ่ายเจ้าตัวผมมาหลายมือแล้ว เออ
อ่าอันนี้ก็สวยๆพร้อมใช้ค่ะ
เอานะครับพี่น้องนะครับเอาขอบอกข่าวจักหน่อยนะครับ
อิหยังค่ะ
อ่ารถในอู่ของโกตุกนะครับต้อง โทรติดต่อกับโกตุกโดยตรงผู้เดียวเท่านั้นครับพี่น้องนะครับ
จ้ะอ๋อแม่นค่ะแม่น
ผู้เดียวเท่านั้นนะครับผมใช้คำว่าผู้เดียวเท่านั้นกับเบอร์โทรศัพท์
เบอร์เดียวนะคะ
ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกได้ไอเด้อ
เบอร์อื่นบ่แม่นเด้อ
นะครับศูนย์แปดห้าสี่สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หก เบอร์นี่โกตุกใส่เบอร์นี่เบอร์เดียวยี่สิบปีแล้วพี่น้องยี่สิบกว่าปีแล้วเด้อนะครับคันเบอร์อื่นเบอร์หยังกะสร้างเอาซื้อไปอ้างอิงเอาซื้อโกตุกไปอ้างอิงหรือเอาซื้อตากล้องเล่าไปอ้างอิงจังไดกะสร้างครับพี่น้องคันบ่เป็นเบอร์โกตุกคันบ่ได้ก็คุยกับโกตุกโดยตรงนะครับโกตุกบ่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกกรณีไม่ขอรับผิดชอบทุกกรณีนะครับผมบอกให้พี่ให้น้องได้รับทราบแล้วมันมีกรณีหลายกรณี
อืม
โทรมาหาโกตุกเมื่อวานนี่
อืม
แทบ ประมาณเจ็ดแปดสายนะครับโทรมาหาโกตุกเอ้ารถเจ้าคือ เจ้ารถไถกันแน่รถนั้นคือจังได้กระสังนะครับโทรหาโกตุกกันนะครับ
เออ
เพื่อความไขข้อสงสัยนะครับพี่น้องขั้นใดเป็นรถโกตุกขั้นใดบ่แม่นรถโกตุกนะครับพี่น้องอาจสิฮู้สิเห็นนะครับกะ บ่ได้ว่ากันนะครับผู้ใดเอาไปโพสต์กันแล้วแต่เจ้าจะเอาไปโพสต์เจ้าเขาโอนเงินมาจงมันจำเจ้าขายเจ้าขายเจ้ารับผิดชอบเอาบ่แม่นรถข่อยข่อยบ่เกี่ยวนะครับคันโอนเงินกับโกตุกนะครับยังไม่ได้เห็นรถ โกตุกสิโวอยู่บ่เศร้าโอนเงินให้โกตุกคือหมายถึงว่าจองนะครับจองจะโอนห้าพันหมื่นหนึ่งยังไงก็แล้วแต่ ถ้ายังบ่ทันได้เห็นรถนะครับมาเบิ่งรถแล้วบ่ตรงปกพี่น้องบ่ชอบพี่น้องบ่มักโกตุกคืนเงินให้พี่น้องหมดสุบาทนะครับคืนเงินให้พี่น้องหมดสุบาทนะครับนี่คือความสัตย์จริงนะครับนี่คือความสัตย์จริงนะครับพี่น้องนะครับบ่ได้ อ้างอิงอีหยังใดๆทั้งสิ้นนะครับบ่มีขอยกเว้นใดๆทั้งสิ้นมาเห็นแล้วรถแล้วเจ้าข่อยบ่มัก
อืม
บ่เป็นหยังนะครับคืนเงินให้พี่น้องหมดสุบาทนะครับแต่ว่าคันพี่น้องมาเช็คระบบแล้วมาขับแล้วมาลองเบิ่งแล้วมาเห็นแล้วคันพี่น้องบ่เอารถข่อยบ่คืนเงินถึงมื้อเจ้าเด้ เออผมถือว่าพี่น้องมาเช็ครายละเอียดแล้วนะครับพี่น้องนะครับสนจิตสนใจกับกิ้งจังมาหากันนะครับรถทุกคันของโกตุกนะครับสามารถเว้าจาพูดคุยต่อรองกันได้หมดทุกคันนะครับคันพี่น้องว่ามักนะครับพี่น้องว่ามักพี่น้องว่าชอบโกตุกบ่ขาดทุนมูเจ้าบ่ได้กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนครับพี่น้องขายให้พี่ให้น้องไปใส่ไปซอยนะครับแบ่งปันกันไปใส่โกตุกบอกหลายเทียแล้วโกตุกบ่ได้เป็นนายทุนบ่ได้เป็นนายห้างนะครับบ่ได้เป็นเจ้าของร้านบ่ได้เป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ๆโกตุกเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้องนะครับเลี้ยงควายอยู่ไฮ่อยู่นานะครับบ่ได้มีค่าเช่าร้านบ่มีค่าเช่ารับใดๆทั้งสิ้น
มีอยู่หลายคันอยู่ค่ะพี่น้อง ก็หลายคันอยู่ค่ะ ค่ะ เป็นผู้บ่าวเลี้ยงควายซื่อนะคะเนาะ
นะครับ บ่เบาแล้วข่อยสิเจ็ดสิบปีแล้ว
ติ
<laughs> สิมาหาว่าข่อยเป็นเบาแต่
<laughs> ผู้บ่าวเด้อเถาะหน้าใสๆอยู่ไหมค่ะเนี่ย
ข่อยยังมักผู้สาวอยู่เด้ข่อยสิ <laughs> ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมี่ยงล่ะพี่น้องอย่าสะเว้าเลยตากล้องว่าข่อยผู้เบา
อ๋อๆๆ เออ
เออ
แซวเล่นซื่อๆค่ะแซวได้แหน่
เอ อเออเขาว่าว่าดอกแต่ว่าคันย่องกับย่องให้ถึงบทบาทเด้อคันย่องบ่ถึงบทบาทข่อยก็อันนั้นคือกันข่อยเป็นคนขี้ย่อง
เออ
แต่ว่าย่องย่องให้ถึกสูตรจักหน่อยนะครับมาว่าว่าย่องเป็นเบาจังได๋เนาะข่อยเว้าคือความจริงนะเนาะโอ้ยเพิ่นผู้หน้าใหญ่ใจโตใจสปอร์ตเออพกหัวดกปกไหล่ก็ว่าไปเลยแม่นเนาะ
เออ เออมีอะไร <chuckles> เออ เนาะ
เอาล่ะครับพี่น้องนะครับสนจิตสนใจรถทุกคันของโกตุกนะครับ
มีอยู่หลายคันจ้าพี่น้อง
กับ มีหลายคันครับพี่น้องนะครับมื้อนี้อาจจะเข้ามาอีกนะครับกับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หก เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นไอ้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หก บ้านอยู่อูเศร้าโกตุกนะครับอยู่บ้านเหล่าโพหมู่ที่ห้าตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อนะครับเขาน้ำซ้ำปลากับว่าท่านได้แล้วดอกพี่น้องโอ้ยข่อยว่าอยากนำข่อยว่าอยากตามรถเกี่ยวเขาก็เข้าใจดีอยู่ดอกน้องนุ่งพวกเขาเจ้ามีรถเกี่ยวเขาเนาะเขาก็ว่าอยากตามตามไปแล้วคันเพิ่นลงไปสนทางพุ่นสนบ้านทางพุ่นเขาเจ้าก็ว่าอยากกระโดดขวมมาหาเอาจังซี่เออให้สูเกี่ยวมัดสุคนควันในหมู่บ้านเนี่ยว่าสนอกคันแล้วเหรอมึงจังมาหาอ้ายเด้อว่าสนอกบ่ได้ไปบีบคั้นผู้ใดครับพี่น้องนะครับเข้าใจคนเฮ็ดงานนะครับผู้เฝ้าก็เฝ้าฟังกระทักกระทันอยากแล้วอยากทั่วสำหรับโกตุกนะครับโกตุกบ่ได้เฮ็ดหน้าเพื่อขายเขาโกตุกเฮ็ดหน้าเพื่อกินเขาครับพี่น้องนะครับก็แล้วย่ำใดก็บ่เป็นหยังครับเฮ็ดกินซื่อๆเฮ็ดบ่ต้องว่าบ่ได้เฝ้านำผู้ใดทั้งสิ้น
เออ อืม เกี่ยว เกี่ยวแล้วขึ้นเล้าเลยบ่ต้องตากเนาะค่ะเนาะเออเพราะว่ามันแห้งแล้ว
อ่านะครับบ่ได้บ่ได้ซีเรียสกับอีหยังทั้งสิ้นนะครับเอ่อผู้ใดสิเฝ้าก็เฝ้าไปเพิ่นสิเอาไปขายไปอันนั้นก็แล้วให้ผู้เพิ่น
กรอบแล้วค่ะพี่น้อง เออ
อ่ามีความจำเป็นสิเอาไปขายก็ให้เพิ่นเฮ็ดก่อนเอาไปก่อน
สงสัยสิกรอบล่ะปีนี้ค่ะพี่น้อง
นะครับเออความก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องนะครับจังใดก็สร้างนะครับโกตุกเฮ็ดหน้าเพื่อ
แต่ว่าข้าวเรามีหลายสายพันธุ์เด้อค่ะ
เพื่อ เพื่อได้กินข้าวบ่ได้เฮ็ดเพื่อขายข้าว
มีพันธุ์ใดแหน่ป๊า
โอ้เขาโกตุกมีหาสายพันธุ์มี เจ้าดอเหนียวดำเหนียวแดง เหนียวขาวนะครับเหนียวดำเหนียวแดงเหนียวขาวนะครับ แล้วก็
เขาเจ้าดำ
เออเจ้าดำอีก โอ้
อืม
ไรเอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องไว้เพียงสำนีสักคนนะครับ
โอ้อะไร
ขอเข้าเข้ามาสบายดีครับ
สวัสดีค่ะ